ตะวันลับฟ้า ท้องฟ้าก็ทาสีดำ และสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ บอกรักเธอ เอฟ ซี ทุกคนได้ยินหรือเปล่า <laughs> กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อจ้าพบกันอีกตอนค่ำๆพี่น้อง หลังจากที่กลับลงมาจากปากซองไปเอาเอกสารกับน้องคลิปแล้วล่ะกะ ตอนนี้ตะเวนตกดินค่ำแล้วค่ะหกโมงกว่าๆแล้ว พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่ายายนีได้อะไรกินวันนี้พี่น้องเอ้ย อ่า ลงมาแต่ปากซอง อยู่บ้านผัดฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย อากาศ หลังฝนตกใหม่ สดชื่น แจ่มใส ดีใจนะมันต้นเขาพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่ทันได้ลงไปซองเบิ่งอันนา มีน้ำห้งไหมคะ อ่าทางโน้นฝนตกไหมคะ ทางนี้ฝนตกแห้งอยู่นะคะ เป็นแต่ว่าบางม่องก็ไม่แห้งค่ะอันน้ำห้งพอเจาะแจ๊ะค่ะแต่ว่า อัน บ้านเจสีนี่ก็น้ำน้ำหนทางไหลไหลตาตาดอยู่นะคะ <laughs> อาจจะไทยก็ไม่ไทยนะคะ เว้าไปเว้ามาแล้วก็ไทยตกลาว น้องทิพย์กำลังย่อผ้าขาวออกมาแล้วพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องแล้วก็จะกินข้าวแลงแล้วแล้วก็สิลงอัน เอาเอกสารลงไปให้เจเจี๊ยบ กำลังกินข้าวแลงกัน วันนี้ได้เมนูอะไรยายนี่ เอาคือเป็นไทยคะ เอาเปลี่ยนเมนู
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะอันนี้คือพร้อมหน้าพร้อมตาเลยได้ให้พี่น้องเลย
ก็พร้อมอยู่พร้อม เป็นคนไทยสักมือกัน
เอียงพาดเอียงกะเพราอีก
ผัดผัก ผัดขาวใส่หมูใส่หยัง
ใส่หมูมีแครอทแครอท
บ่แม่นผัดกะเพราเลย
เออคันสิเฮ็ดผัดกะเพราต้องให้พ่อใหญ่คันเฮ็ดต้องเผ็ดๆร้อนๆเดี๋ยวจักมื้อสิให้พ่อใหญ่คันเป็นพ่อครัวโซฝีมือ
มาพี่น้อง
แน่รถแห่คือเมื่อแหละผู้ ป๊าดพี่น้องเอ้ยรถแห่ฮะก็เมื่อ
สองมือสอง
ตายแล้วเขากินสองวันสองคืนเลยเหรอ
หาพัฒนายา
บ้านเจ๊อำมาลาเลยหั่นน่ะเขาก็มื้ออาหาร มีหน้าล่ะบ่มีผู้ใดลงคลิปบ่ฮื้อเท่าใด <laughs> สมากินกระดอกกระเดี่ยแท้เอาเอากินกินกินลงมือเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเสียเอาเอกสารอันใบเขียนไปให้พ่อบ้านตีตา ไปตีตาพ่อบ้านว่าแล้วกัน <laughs> สิไปเฮ็ดพาสปอร์ตเจ๊เจี๊ยบกับสิเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย อ่าไปบ่ได้ไปก็เฮ็ดไว้เพราะว่าห้องนางก็เบิดแหละหาว่าปุบปับมาอยากไปแล้วก็ไปฮู้ดีใจนะคะตื่นเต้นค่ะหลายปีแล้วบ่ได้ไปข้ามไปเห็นประเทศไทยนี่ก็ประมาณสี่ปีห้าปีแล้วเนาะตั้งแต่โควิดมา
กลัวแล้ว เจ้าน่ะกลัวแล้วแต่ข่อยมายังหกปีเลย
บ่แม่นไปตะกี้เฮาก็ข้ามไปอยู่ไปหาหมอนี่เอออันแต่ไปเฮ็ดงานน่ะมันแม่นอยู่แต่ว่าอันแต่ค่าโควิดมานี่บ่ได้ข้ามไปเหยียบแผ่นดินไทยนี่สี่ห้าปีแล้วพี่น้องแต่เก่ายังว่าข้ามไปอันบ้านบุงซวยไปตลาดไปตลาดนัดวันอาทิตย์
ใส่น้ำหน่อยโพด
แต่ถ้าเพิ่นเปิดก็สิได้ไปหาย่างเฉิดฉายอยู่นะคะเจสีสิไปเฉิดฉายอยู่ตลาดอันบ้านบุงซวยเดี๋ยวจังถ่าเบิ่งหาเพิ่นเปิดก่อนพี่น้องแต่ช่วงช่วงนี้เพิ่นยังเปิดอยู่แต่อันเขมราฐ
มันเปิดอยู่ได้นะคนน่ะซ้ำสิหูไปแหวนว่า
แม่น
คนมันเหี่ยนไป
เพราะว่าอันทางนี้กับส่วนหลายก็ไปซื้อของฝั่งพุ่นเนาะอันบ่มีอันลูกค้าคนลาวไปแล้วก็ตลาดก็บ่ค่อยคึกคืนปานใดปกติเนาะคันวันอาทิตย์โอ้ย
มันแต่คนลาว
คนมาพุ่นละเท่าใดลำเรืออ่ะมามามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันว่าไหลใหญ่ห้างนะคะ
มื้อนี้อากาศเย็นแน่ฝนตก
เย็นนะฝนตกจังว่า
ฝนตกแห้ง
บ่อยู่ปากซองพัดบ่มีฝน
ตกที่บ้านคึม
บ่มีฝนโอ้ยกินข้าวเป็นไทยพอดว่า
ๆนั่งเป็นเรื่องเนี่ยนั่ง
อืมเดี๋ยวกินแล้วแล้วก็สิลงเอาอันนี้ไปให้เจ๊เจี๊ยบก่อนนะพี่น้องจ้าแต่ว่าอันสิถ่ายถ่ายตอนกินก็ส่ำนี้แหละค่ะ <laughs> แล้วก็สิถ่ายแต่กินข้าวกินข้าวพี่น้องก็สิเบื่อแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวจังติดตามลงเฮือนเจ๊เจี๊ยบพุ่นละนำกันพี่น้องจ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยนางพอลล่าปัดสั่งอันนี้อีกแล้วปลาหมึกสั่งปูสิได้ไปส่งนางอีกแล้วค่ะฉันก็เลยไปแบล็กบอนนะนางเพื่อนนางเพื่อนจะมาอยากกินอะไรตอนนี้เสียเอกสารแล้วไปใส่ยายเจี๊ยบแล้วกันถามยายเจี๊ยบเขานางบ่ไปก็สิได้ไปผู้เดียวนะคะตอนนี้ก็ค่ำมืดตื่นตาแล้วทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยได้ติดตามลงงานเจ๊เจี๊ยบน้ำกันจ้าไปน้องเยนโดเราเดินทางอีกแล้วโอ้ย <laughs> ขี้ตมทำไมมันเยอะจังเลยพี่น้องเอ๋ยคันฝนตกมาแล้วก็สิสภาพก็สิประมาณนี้แหละค่ะทางโรงพยาบาลเจ๊เจี๊ยบพี่น้องเอ้ยโอ้ยไปยังไงเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะทำไมเงียบเซเว
ไป
สวัสดีเด็กๆทำอะไรกันอยู่แม่ไปไหน
สบายดีป่าลุง อีแม่หมอมาอยู่ในเฮือนผม
หมอมา
หมอมาฉีดยานี่ไง
ไผไอโน่บ่
อืม
กินข้าวกับหยังอันนี้
งามให้นะจ๊ะ
<laughs> ได้หยังกิน
จุบหน่อไม้
โอ้โห ใช่ยายแก่ดิ
ปิ้งหมู
ยายแก่ก็อยู่พุ่นบ่
อืมอยู่พุ่นหมด
โอ้ยหมอมาหาอีกแล้วหาหมออีกแล้วหมอเสียไปนำหมอมาอีกแล้ว เป็นจังใดข้าวยมข้าวยาบ่อุ้ยเบิ่งอันนั้นให้ป้าหน่อยเด้อ อันในตะกร้ารถนะอันมีปลาหมึกอีหยัง ไปส่องเบิ่งแม่ยายกบกับพี่น้องเอ้ย ฮัลโหล
อ้าว
<laughs> โอ้ยคือ
สบายดีพี่น้อง
มุมมืดจะยังบ่ได้เปิดแฟลช ยังออกมานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
นั่งงานหมอมาเฝ้ายายยายก็เลยเนี่ยนั่งเฝ้า
อ๋อ
นั่งเฝ้าอยู่ข้างนอก
ไอโน่บอกมา
นั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้าล่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ตัวจริง
<laughs> ใส่ใจแก่นะ
จะลงพุ่น บ่โทรเอาบ่
โทษเอาตัวขึ้นมา
อ่ะ
คำมืดตื่นตาแล้วลงไปเฮ็ดหยังคะอยู่เถียงไร่เถียงนา
ลงไปวังนึ่งนี่นะ
โพดโพ นัดผู้ชายอยู่เถียงนาบ่คะหรือว่าแนวใดอยู่พี่น้องเดี๋ยวขึ้นมาก็จะสิเผานางซะก่อนนะคะ
สงสัยนัดผู้บ่าวบ่
เดี๋ยวไปส่องเบิ่งแม่ยายกบก่อน สวัสดีคุณหมอ คุณหมอประจำตัวยายกบ <laughs> เข้ายาอีกแล้วบ่แม่ยายกบนั่น
ไอ้นี่เก่าๆนี่
แม่นบ่
ทั้งส่งกะ ลอย
เอาแบบให้เพิ่นแล่นดงๆนี่เป็นจั่งใด ให้เพิ่นแล่นดงๆเป็นจั่งใด <laughs> ให้เพิ่นนั่นน่ะสิเตียเดี๋ยวไปดูฮะ โอ้ทางสสองตาล้านกับเบิ่งโทรทัศน์อยู่ค่ะ เยี่ยมเยี่ยม
ฮัลโหล
<laughs> อยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
อยู่ในเว็บในห้างแล้วก็ ลบคลิปแล้ว
ลงไปโหลดคลิป ลงไปนัดผู้ชายบอกคะคำมืดตื่นตามีแผนนะเถ่าอย่านะอย่านะ
บ้าบ่
อ
แต่กำลังง่ายืคือเดียวนี้
ม สนุกสนุก
มันลงหันว่าจ้า
ค่ะมือก้อนนั่นคือจังหวัดหลอดโหลดอยู่ที่นอนนั่นไวๆ
โอ้ยอาตาอันนี้มาใหม่จะไปตายห้าไม่ยังให้วันไรเดือนให้วันไว้ให้กระซ่าสู่
เอาฉันไปเฮ็ดอยู่ปากซองเพราะว่าเบิดแล้วเอาขึ้นมาขึ้นมามาเอาอันนี้ฉันเอาอันนี้ลงมาให้
เออคือมาเลยนะที่ฮอดเลยเนี่ย
ค่ะ
เป็นแรกเลยจะกระย่างคือมาเลย
โอ้ย
เออ
อืมให้นาง
ไอ้ยายเซียนเอามาให้อยู่ไม่ได้ทำหรอก
เฮ้ ยสมาเหลื่อมมามาบแท้คะ ใส่ไปล่ออีหยังคะแสงเหลื่อมมามาบนี่ระวังฟ้าผ่าเด้อ ปี๊บเบิ่งดิฉันได้สิไปส่งอันนี้เห็นยังอันอันนั่นอีกเลยได้เนี่ย ให้นะพอล่านางสั่งอยากกินตำปูตำมือ เมื่อยหม้อยเด้อสู
โอ้ย ไปส่งเดี๋ยวนี้
เออก็เธอบ่ไปก็สิไปคนเดียวนี่แหละ
โอ้ได้ค่ะเนาะ
อืมเอาอันนี้ลงมาให้นางค่ะ นาง
ไหนคะ
นางเจี๊ยบนางคงจะไม่ไปแล้วแหละ
ไปไหน
ก็ไปส่งอันนี้น้ำนี่แหละก็สิได้ไปผู้เดียวแหละพี่น้องเอ้ย พอดีหมอก็มาใส่ยา
อันนี้ไปเซ็นก่อนแล้วก็คืนบอกแล้วนะหรือว่าติดรูปก่อนบอก
เออเธอก็ต้องติดรูปแล้วก็จังไปให้พ่อบ้านจำตาเธอต้องมีรูปก่อนนะตัวอันนี้นะ
รูปถ่ายคลิปนี้
นี่นั่น อืมอันนี้คือซองใบนี่คือว่าอันร่างพาสปอร์ต
อ๋ออันนี้ประชาชน
อันนี้นะ อันนี้คือว่าเขาว่าบัตรประชาชนตัวนี้ตัวนี้ร่างซองอันร่างพาสปอร์ต
อืม อันพาสปอร์ต
อืม มันแบบใหม่เพราะแต่เก่ามันมีใบเดียวนะร่างพาสปอร์ตเนาะ แต่อันนี้เขาคือสิเป็นแนวใหม่
เมื่อมันก็เป็นแบบนี้แหละเลย
ทำไว้ค่ะได้ไปไม่ได้ไปก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่ก็
ยายกบก็
ดูแล้ว
ออดออดแอดแอดอยู่อืม
มันมีการเวียนหัวอยู่ในเทศกาลแบบนี้
ยายเจี๊ยบกะเฮ็ดไว้ได้ไปบ่ได้ไปก็จังว่ากัน
ใจใจนะอยากไปเลยใจ
เดี๋ยวอยากไปก็เบิ่ง
อยากเออเบิ่งสภาพ
หน้าเบิ่งหลังนี่แหละเฮ้ย
สภาพอากาศเป็นแต่กับมันเป็นตาปะ
อ่า บัดผู้อยู่ทางเฮือนผัดว่า
บ่แม่เฮ้ย
ฉันนี่ก็คือว่านั้นยายนี่น่ะก็เออไปแล้วนะให้ไปแล้วนะนางก็ว่าก็สิให้ซุม
ช่วงนี้ต้อง ต้องเซฟจักหน่อย
พอฉันน่ะเรื่องของเรื่องในทิพย์ก็ไปสิไปทำงาน
อ๋อที่จะไปทำงาน
ก็เลยไปเฮ็ดพร้อมกันวันจันทร์นี่ก็ขึ้นไปเฮ็ด กันสิไป
วันจันทร์บ่
เออ คันเธอบ่ฟ้าวคันว่านั่นก็ฉันสิไปมื้อวันจันทร์นี่แหละ
วันจันทร์ขึ้นไป ต้องบัตรประชาชนตัวนอนไอ้
ก็ ต้องนอนคันสินอนก็คืนแต่วันอาทิตย์เป็นได
บอกแล้วต้องนอนคืนหนึ่ง บ่แม่นว่าจะไปนั่นแหละเพราะว่าเฮาเฮ็ดบัตรประชาชนปุ๊บ
อืม
เซ็นหยังแล้ว
นอนก็นอนคันเขาบ่พาไป
หรือสิต้องถาเอาบ่หรือจั่งใดเขาบ่ถาก็
ถ้าเอาแนวใด
เอาถาพาสปอร์ต
พาสปอร์ตมันเป็นอาทิตย์ประชาชนเอาได้ที่หลังก็ได้แล้วว่าวนั่นไอ้
ไปถาบัตรประชาชน บ่โอ้ยต้องเอาบัตรประชาชนไปยื่นได้ถึงไปเฮ็ด
ไอ้แก้วเราบอกแล้วมื้อนี้นั่นไปเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็จังถาบัตรประชาชนก่อนก็ได้แถมเธอเอาไอ้ไอ้นี่ขึ้นไปเขาก็สิมีวิธีเฮ็ดของเขาแต่ว่า
เอา อ๋อไปเฮ็ดนำแก้วเหรอ
เออไอ้แก้วเลยตรง
หรือว่าสิแล่นเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองก็เฮาก็สิคร้านล้างล้างอ้อยามันเฮ็ดนี่ก็ สองสามพัน ก็เฮ็ดอิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ยคันว่าเฮ็ดอยู่ประเทศลาวอิหยังก็เป็นเงินค่ะก็ไปเฮ็ดเองกะ
ก็บ่ได้แพง
ว่าอันตอนเว้านะว่าพันหาอยู่ แต่ว่าไปๆมาๆมันก็บ่พันหาค่ะมันโน่นนี่นั่นค่ะบ่อยากเว้าหลายเจ็บคอค่ะเพิ่นสิฮู้กันนะคะพี่น้องค่ะ
เนาะ
<laughs> อิหยังก็เฮ็ดอิหยังก็เป็นเงินหมดค่ะอืม
เฮาก็ลบคลิปได้เลยนะเฮาก็เปิดมันในการโฆษณาจังได๋
นี่ก็สิได้ไปส่งอัน
การโฆษณา
ปู่มากับอันนั้นโทรน้ำบอนๆอยู่ค่ะโพดโพ
มันยุ่งกัดจังว่า
รถแห่นะเฮาก็เมื่อวังหันหญิง
ลงแล้วล่ะค่ะ เออเฮาเฮ็ดเมื่อใด
โพดโพสัมพอไปเห็นพวกนางลงคลิปกันสะดอกพี่น้องเอ้ย
ลงอัน
นางคือจะงอมสลองกันยังกันใหญ่แท้คะได้เลินหลานเคยคนแรก
คลิปแล้วแล้วบ่ทันได้การโฆษณาอยู่ อัปเดตมาใหม่แล้วเป็นอันนี้อีกแล้วบ่เฮ้ย
นางกำลังอันเฮอหลานเคยคนแรกบ่ฮือได้ <laughs> แต่เมื่อวานนี่ยายเจี๊ยบน่ะเจ้ศรีมาส่งตั้งแต่บัดสี่โมงพี่น้อง
สี่ห้าโมง
นางไม่ไหวค่ะให้นางมานอนพักผ่อนค่ะ
บ่ไหวแล้ว
อ่ะ
ตื่นมาเบิ่งนะ
นี่ก็ให้นางไปหันนั่นซะเจ้ศรีจักสิไปอัน พูดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาก็เฮ็ดกับข้าวให้ยายกินข้าวแล้วแล้วก็
อืม
อันลงไปอันนี้เด้
เออนี่เบิ่งเบิ่ง เอาเงินอันนี้ให้ก่อน
นั่นนะ อ่ะเธอเอาเงินยังสั่น
อันนี่ <laughs> อันนี้คือเงินของคุณพี่รัศมีที่ฝากมามือนั่น
อ๋อ
ให้อันผู้คนป่วยห้าร้อยแล้วก็ให้เจซีห้าร้อยให้เจเจี๊ยบห้าร้อยแล้วก็ผู้แค้นสร้อยห้าร้อยแต่ว่าเงินห้าร้อยที่พี่ให้นั่นเจซีเอาไปให้ ให้คนป่วยต่อเด้อพี่เด้อเจซีก็บ่ได้เอาอันนี้ก็คือของเจเจี๊ยบ
ขอบคุณนะคะ
ห้าร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะของคุณพี่รัศมีค่ะ
ห้าร้อยบาท
อืม
อ่ะคือหกร้อย
ใช่
<laughs>
<laughs> อืมบ้า
อ่ะสะเธอหนีเธอคืนไป
ชุดนางนะ ชุดนางนั่นนะพี่น้องเอ้ยเอ้าหมายเป็นนี้บ่
ฉันยืมเธอ เอาฉันยืม
เออแสดงว่าเธอได้สองร้อยติล่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
แก ฉันยืมผู้แค้นนั่นดิสร้อยนั่นดิ
ค่ะ งาน
เมื่อพี่น้องเออบ่มีเงินยืมเงินเจ๊สิ
งานผูกแขนได้กานางเจี๊ยบนะค่ะ
ยืมเงินนั่งสิ
ค่ะโพดโพนางสีน่ะรวยรวยยืมเอายืมเอาโพดโพ
อ้าวยามบ่มีก็ยืมก่อนเนาะสุด
สุดนางเนี่ยก็ไปตายเห็นไก่เลยได้พี่น้องเอ้ยเหลือมาบมาบแล้วเลยไปต่อกับแสงไฟเนี่ย
ชุดอามาน้ำอามาลาเหมือนเด้
เอาเป็นว่าเจซี่สิไปส่งอันกุ้งกับไอ้ปูอันโอ้ยปลาหมึกกับปูให้เจพลากับพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศนั่นสินั่งเหลื่อมตานั่งแย้ตาแห้งแล้วค่ะ
โอเคค่ะ จะได้ เออ แสงไฟกระทบจะจะไม่ความดันฉันก็ขึ้นนะคะ
ติดตามมื้ออื่นครับพี่น้องโพค่ะค่ะ
อะไร
คันแสงตัวเองนะออกไปหากินนะใครแน่นะ
บอกเป็นอย่าง
อืม ไปแล้วพี่น้องค่ะติดตามคลิปหน้าจ้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เจ๊เจี๊ยบแล้วก็ยายกบด้วยเด้อค่ะให้เพิ่นหายเร็วๆจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไป เบิ่งล่างหรือเปล่านั่งเบิ่งมั่วอยู่มั้ย
เบิ่งแล้ว